สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบท ภาคที่ห้ากันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สิบสอง เรื่องตโยชนะหรือชนสามคน ขอให้นักศึกษา ทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้าสามสิบเก้า เริ่มตั้งแต่ตุมเหหิปิภิกขเวอัตนากตะกัมมังเอวะอนุภูตังเป็นต้นไป ขึ้นสัทธาพยากาสิเข้ามา สัทธาอันว่าพระศาสดาพยากาสิทรงพยากรณ์แล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอัตนากตะกัมมังเอวะอันว่ากรรมอันตนกระทำแล้วนั่นเทียว ตุมเหหิปิแม้อันเธอทั้งหลาย อนุภูตังเสวยแล้วอิติดังนี้อิดังจะกล่าวโดยพิสดารอตีตัสมิง ในการอันเป็นไปล่วงแล้วโคปาละทารกา อันว่าเด็กผู้เลี้ยงซึ่งโคทั้งหลายสัตตะเจ็ดพารสีวาสิโนผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าพาราณสีโดยปกติ คาวิโย ยังแม่โคทั้งหลาย วิจาเรนตา ให้เที่ยวไปอยู่สัตตาหวาเรนะตามวาระแห่งวันเจ็ด อะตวิปปเทเสในประเทศใกล้ดงเอกัสมิงแห่งหนึ่ง วิจาเรตวา คาวิโยยังแม่โคทั้งหลายวิจาเรตวาให้เที่ยวไปแล้วอาคัจฉันตามาอยู่ทิศวาเห็นแล้วมหาโคทังซึ่งเหี้ยใหญ่เอกังตัวหนึ่ง อนุพันธิงสุติดตามแล้วเอกทิวสังในวันหนึ่งโคทาอันว่าเหี้ยปลายิตวาหนีไปแล้วปาวิสิได้เข้าไปแล้ววัมมิกังสู่จอมปลวกเอกังแห่งหนึ่งปณะก็ฉิทานิอันว่าช่องทั้งหลายสัตตะเจ็ดวัมมิกัสสะของจอมปลวกตัสสะนั้นอัตถิมีอยู่ทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายมันเตตวาขึ้นมานะปรึกษากันแล้วว่ามะยังอันว่าเราทั้งหลายณสักขิตสามะจักไม่อาจขเหตุงเพื่ออันจับอิธานิในการนี้ ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายอาคันตวามาแล้วคันหิตสามิจักจับเอาสเวในวันพรุ่งอิติดังนี้ทารโกอันว่าเด็กเอเกโกคนหนึ่งหนึ่งตรงนี้มันเตตวากิริยาประธานในเลยอาทายะถือเอาแล้วสาขาพังคะมุตถิงตัดบทออกมานะครับซึ่งกรรมแห่งรุกขาวัยวะอันบุคคลพึงหักคือกิ่งไม้เอเกกังกรรมหนึ่งหนึ่งชะนาเป็นชนสัตตปิแม้เจ็ดหุตวาเป็นปิทหิตวาปิดแล้วฉิทานิซึ่งช่องทั้งหลายสัตตะเจ็ด ปักกมิงสุหลีกไปแล้วปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้นเตทารการว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นอมนสิกริตวาไม่กระทำไว้ในใจแล้วตังโคทังซึ่งเหี้ยนั้นคาวิโยยังแม่โคทั้งหลายวิจาเรตวาให้เที่ยวไปแล้ว อัญญสมิงปเทเสในประเทศอื่นอาทายะพาเอาคาวิโยซึ่งแม่โคทั้งหลายข้าฉันตาไปอยู่ทิวเสในวันสัตเมที่เจ็ดทิสวาเห็นแล้วตังวัมมิกังซึ่งจอมปลวกนั้นปฏิลาภิตวากลับได้แล้วสติงซึ่งสติวัตวากล่าวแล้วว่านะครับปวัตติอ่านว่าความเป็นไปทั่วตัสสาโคทายะแห่งเหี้ยนั้นกานุโขอย่างไรหนอแลอิติดังนี้วิวริงสุเปิดแล้วฉิทานิซึ่งช่องทั้งหลายอัตนาอัตนาปิทะหิตานิอันอันตนอันตนปิดแล้วมณพิติกตาในปิทะหิตานินะครับปิทะหิตานิวิเศษณะของฉิทานินะครับโคทาอันวเฮียชีวิเตนิราลยาเป็นสัตว์มีความอาลัยในชีวิตออกแล้วหุตวาเป็นอัตถิจัมมาวะเสสาตัวมีกระดูกและหนังอันเหลือลงปะเวทมานา สันอยู่นิคมิออกไปแล้วเตทารการว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นที่สวาเห็นแล้วตังโคทังซึ่งเหี้ยนั้นกัตตวากระทำแล้วอนุกรรมปังซึ่งความเอ็นดูวัตตวากล่าวแล้วว่าตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายมานังมาเรทะขอจงอย่ายังเหี้ยนั้นให้ตายโคทาอันว่าเหี้ยฉินนะพัตตาเป็นสัตว์มีพัดขาดแล้วสัตตาหังสิ้นวันเจ็ดชาตาเกิดแล้วอิติดังนี้ปริมัชชิตวาลูบคลำแล้วปิดถิงซึ่งหลังตัสสาโคทายะของเหี้ยนั้นวิสัชเชสุงปล่อยไปแล้ววจเนนะด้วยคำว่าตะวังอันว่าเจ้าคัจฉาหิจงไปสุเขนะตามสบายอิติดังนี้เตทารการว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นณปัจจิงสุไม่ไหม้แล้วนิระเยในนรกตาวะก่อนโคทายะอมาริตตาเพราะความที่แห่งเหี้ยเป็นสัตว์อันตนไม่ให้ตายแล้วปณะแต่ว่าชนานว่าชนทั้งหลายสัตตะเจ็ดเตเหล่านั้นหุตวาเป็นเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันชินนะพัตตาเป็นผู้มีพัดขาดแล้วทิวสานิสิ้นวันทั้งหลายสัตตะเจ็ดสัตตะเจ็ดอเหสุงได้เป็นแล้วอัตตภาเวสุในอัตภาพทั้งหลายจุทธสสุสิบสี่ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นตุมเหหิอันเธอทั้งหลายสัตตหิโคปาละเกหิหุตวาเป็นเด็กผู้เลี้ยงซึ่งโค เจ็ดเป็นกะตังกระทำแล้ว ตถาในการนั้นอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาพยากาสิทรงพยากรณ์แล้วปัญหังซึ่งปัญหา เตหิพุทธปัญหังซึ่งอันอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นทั้งทูลถามแล้วทั้งทูลถามแล้วเอวังด้วยประการฉนี้อาถะครั้งนั้นภิกขุอันว่าภิกษุเอโกรูปหนึ่งอาหะกราบทูลแล้วสัทธารังกะพระศาสดาว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญปณะก็โมกโข อันว่าความหลุดพ้นนัตถิย่อมไม่มีสัตตัสสะแก่สัตว์ปาปกรรมังกัตตวาอากาเส อุปติตัสสาปิผู้ กระทำแล้วซึ่งกรรมอันลามกเหาะขึ้นไปแล้วในอากาศก็ดี สมุททังปักขันตัสสาปิผู้แล่นไปแล้วสู่ทะเลก็ดี ปัปพะตันตรังปวิทัสสาปิผู้เข้าไปแล้วสู่ระหว่างแห่งภูเขาก็ดีกิงหรืออิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเอวังเอวะอันว่าอย่างนั้นนั่นเทียวปุคโลอันว่าบุคคลทิโต ยืนแล้วยัตตระเอกปเทเสในประเทศหนึ่งใดมุจจยะพึงพ้นปาปกรรมโตจากกรรมอันลามกอากาสาทีสุปิในประเทศทั้งหลายแม้มีอากาศเป็นต้นหนาเอกปเทโสปิแม้อันว่าประเทศหนึ่งโสนั้นนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้เป็นประโยคยะตะนะครับตรงนี้ตัวยัตตระมาถึงมัจจยะเป็นประโยคยะตรงนัตถิท่านเป็นประโยคตะแล้วขึ้นโสขึ้นมารับอนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่าปุคโลอันว่าบุคคลทิโต ยืนแล้วอันตะลิเข ในอากาศเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่างมุจจยะพึงพ้นปาปกรรมมาจากกรรมอันลามกนะหามิได้ปุคโลอันว่าบุคคลทิโต ยืนแล้วสมุทธมัชเช ในท่ามกลางแห่งทะเล มุจจยะพึงพ้นปาปกรรมมาจากกรรมอันลามกนะหามิได้ขึ้นประธานและกิริยาตัวเก่าเข้ามานะครับปุคโล อ่านว่าบุคคลปวิสะเข้าไปแล้ววิวรังสู่ช่องปัปพตานังแห่งภูเขาทั้งหลายทิโตยืนแล้วมุจจยะพึงพ้นปาปกรรมมาจากกรรมลามกนะหามิได้ปุคโลอ่านว่าบุคคลทิโตยืนแล้วยัตตระชะคติปเทเส ในประเทศแห่งแผ่นดินใดมุจจยะพึงพ้นปาปกรรมมาจากกรรมอันลามกโสชะคติปเทโสอันว่าประเทศแห่งแผ่นดินนั้นณวิชเตย่อมไม่มีอิติดังนี้อัตโถอันว่าเนื้อความตัสสะคาถาวจนัสสะแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้นว่าหิก็สเจท่าว่าโกจิอันว่าใครๆจินเตตวาขึ้นมานะคิดแล้วว่าอาหารนั้นว่าเรามุจจิตสามิจากพ้นปาปกรรมมโตจากกรรมลามกอิมินาอุปาเยนะด้วยอุบายนี้อิติดังนี้นิสีไทยะพึงนั่งอันตะลิเขวาในอากาศเป็นที่เห็นซึ่งรูปในระหว่างหรือวาหรือว่าปวิสัยยะพึงเข้าไปมหาสมุทรทางสู่มหาสมุทรจตุราสีติโยชนะสหัสสะคัมภีรังอันลึกโดยพันแห่งโยชน์แปดสิบสี่ แปดหมื่นสี่พัน โยชน์นะครับนิสีไทยวาหรือว่าพึงนั่งปัปพตันตะเรในระหว่างแห่งภูเขาไซโสบุคโลนว่าบุคคลนั้นมุจจยะพึงพ้นปาปกรรมมโตจากกรรมอันลามกนะเอวะหาไม่ได้นั่นเทียวหิด้วยว่าปุคโลนว่าบุคคลทิโต ยืนแล้วยัตถะโอกาเสในโอกาสใดสักกุณยะพึงอาจมุจจิตุงเพื่ออันพ้นปาปกรรมมโต จากกรรมอันลามกชะคติปเทเสสุ ในประเทศแห่งแผ่นดินทั้งหลายชะคติปเทเสสุคือว่าปฐวีภาเคสุ ในส่วนแห่งปฐวีทั้งหลายปุริมัตถิมาตีสุ มีส่วนอันตั้งอยู่ในเบื้องหน้าเป็นต้นหนาโสโอกาโสอันว่าโอกาสนั้น วาลัคคะมะโตปิแม้มีปลายแห่งขนทรายเป็นประมาณ อัตถิมีอยู่ณ หามิได้ อิติดังนี้บัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตาโพพึงทราบขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้กลับไปทบทวนดูเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้น ขอให้นักศึกษาทั้งหลายที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขในการเรียน ทุกๆท่านเทอญ